ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ การลงโฆษณาแบบ PPC ก็แนะนำตัวชื่อ Watchara Kanitthabutr การศึกษาวิศวกรรมเคมี ตอนนี้ก็ มีอาชีพเป็นนักเขียนอิสระ นักธุรกิจออนไลน์ ก่อนอื่นขอแนะนำ Thaiadpoint ว่ามันคืออะไรกันแน่ Thaiadpoint นี่ก็จะเป็นแหล่งโฆษณาแบบ pay per click มีสมาชิกประมาณ สามแสน คน ครับ ก็ถ้าสนใจสมัครก็สมัครได้ที่ลิงก์นี้ครับ เอ่อถ้าเราลงโฆษณาแบบ pay per click สมาชิกของ Thaiadpoint ก็จะคลิกแล้วก็จะได้สตางค์ ประมาณคลิกละ เอ่อ สิบ สตางค์ ทำให้ โอกาส ของโฆษณาของเราเนี่ยได้ถูกพบเห็นโดย คนเป็นจำนวนมากครับ ขั้นตอนการโฆษณาก็คือ เตรียมลิงก์และถ้อยคำโฆษณา ธุรกิจออนไลน์สีขาวไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องเดินทาง โอกาสสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คลิกที่นี่ อันนี้ก็เป็นลิงก์ ที่เราต้องการที่จะโฆษณา สำหรับสำหรับขั้นตอนที่สองก็คือสร้างหน่วยโฆษณาแล้วก็จ่ายเงิน จ่ายเงินไปแล้วก็จะรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโฆษณาก็จะปรากฏ ครับ เดี๋ยวเราก็มาลงสู่ภาคสนามกันเลย Thaiadpoint ครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สมัคร สมาชิกฟรีที่นี่นะครับ ทำตามขั้นตอนต่างๆ แต่ในตอนนี้ผมจะไม่กล่าวถึงครับ ก็จะ เอ่อเน้นหนักไปที่การลงโฆษณาเลยครับ ก็ลง ล็อกอินเข้าไป ครับ อ่า อันนี้ โฆษณาของเราจะไป ปรากฏที่ไหน มันจะไปปรากฏตรงนี้ ครับ สะสมแต้มเงินตรงเนี้ย จะเป็นจุดที่มีคนมาคลิกแล้วก็ ผู้คลิกก็จะได้สตางค์นะครับ แล้วก็โฆษณาของเราก็จะมาปรากฏ บริเวณนี้แหละ เอออันนี้ก็มี หลายคนที่ลงโฆษณาตรงนี้ไว้ครับ เมื่อจะทำการลงโฆษณาเราก็ไปที่ หน้าหลักผู้ลงโฆษณา ทันไหมครับ หน้าหลักผู้ลงโฆษณา ก็ สนใจลงโฆษณาคลิกที่นี่ ครับระบุชื่อโครงการ ก็จะใช้ว่า Test เจ ซี วัน ชื่อโครงการนี้เราจะ ทราบของเราเองฮะลูกค้าจะไม่ทราบ ก็ ค่าโฆษณาต่อรายการอันนี้เอา เอาต่ำๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็ จะลงโฆษณาเท่าไหร่ สามร้อยลงทีละน้อยก่อนเพื่อ ทดสอบโฆษณาถ้ามันได้ผลดีก็จะ ลงต่อ ก็ สามารถเพิ่มเงินในภายหลังได้ครับ ตรงนี้ จะมีให้เลือกว่า ถ้าโฆษณา ถึงงบแล้วเนี่ยแต่มีคนคลิกเข้ามาจะให้แสดงต่อเปล่า อ่ะ คือถ้าเยสคือว่าหยุดโฆษณาแต่ว่า ขอแนะนำว่าให้กดเป็น no คือ คนเข้ามากดโฆษณาต่อแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเรียกเก็บบริการในส่วนเพิ่ม ครับก็ติ๊ก no แต่กรณีที่จะมาเรียกเก็บเพิ่มเนี่ยเอ่อก็น้อยมากครับ ต่อไปเราจะไปขั้นตอนที่สองสร้างหน่วยโฆษณา เข้าไป อ่าอ่า อันนี้สังเกตว่าต้องเป็นเปิดใช้งานนะ ชื่อหน่วยโฆษณาก็ อ่าอันนี้เรารู้คนเดียวเหมือนกัน Test เจ ซี หนึ่ง แล้วก็ลิงก์ ปลายทางเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็มาดูที่เราเตรียมไว้นะ อันนี้ก็ เตรียมไว้ เป็น ลิงก์ของ ทีมงานนะ ใส่ไปครับแล้วก็ หัวเรื่อง หัวเรื่อง ธุรกิจออนไลน์สีขาว ก็เอามาใส่ตรงนี้ ครับแล้วก็ เนื้อหา ไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องเดินทาง โอกาสสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคลิกที่นี่อันนี้จะเป็นการเร่งเร้าให้ ผู้มุ่งหวังคลิกเข้าไปดูนะอ่าอันนี้ก็ อ่าพอดีนะ เสร็จแล้วเราก็ บันทึกหน่วยโฆษณา ครับ อ่ามันจะมาปรากฏตรงนี้นะว่า ให้เราดูตัวอย่างนะแล้วนี้ก็เป็นลิงก์ ที่จะโชว์ขึ้นมานะครับ อ่า
ถ้าคุณไม่ใช่คนที่อยากรวยทางลัดโดยไม่ต้องทำงาน หรือชอบทำแต่สิ่งเดิมๆ
ครับ
และคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆแต่คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจและมองหาโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองจริงๆเรามีทางเลือกใหม่ที่จะช่วยให้เป้าหมายของคุณเป็นจริง
หลังจากนั้นก็ ไปที่อันนี้ หน่วยโฆษณาของเราก็จะปรากฏแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการชำระเงิน
Elite เอส เอสซีเป็นทางเลือก
ชำระเงินนะ การชำระเงินมีหลายอย่าง โอนเข้าบัญชีธนาคารใช้เงินในบัญชี Thaiadpoint หรือว่าผ่าน PaySabay แล้วก็ผ่าน PayPal ผมจะเลือกผ่าน PayPal นะฮะ อ่าแล้วก็ เวลาที่ชำระเงินก็ประมาณประมาณ อ่า แต่มันจะต้องเสียเวลาที่ เราจะ ชำระโดย PayPal นะครับ ทีนี้ชำระโดย PayPal เนี่ยชำระที่ไหน นี่ก็มานี่เลยกดนี่เลย ครับก็คือ เราก็ใส่ password อันนี้เป็นบัญชี PayPal ของเรานะ ครับก็เข้าไปอ่ะ จะมีสตางค์อยู่เปล่า อ้าวนี่ ก็ให้ตัดจากบัตรวีซ่าใบนี้ก็กด Play Now ครับ ก็อันนี้ก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วแต่ว่า สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งท่านจะต้อง Copy เอา Transaction ไอ ดี ตัวนี้มาด้วย Copy เสร็จแล้วก็ กลับมาที่หน้า Thaiadpoint นะ ตรงนี้นี่เรา บอกว่าผ่าน PayPal เมื่อกี้ชำระเงิน ห้าทุ่มสี่สิบ แล้วก็ ตรงที่หมายเหตุเนี่ยก็เอา Transaction ไอ ดี ของเรา มาเพจเข้าไปก็คือ ทางเจ้าของเนี่ยทาง ทางคุณชาญวิทย์เนี่ยแกก็จะได้รู้ว่า มีคนจ่ายเงินมาแล้วแล้วก็ตรวจเช็คได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ กดส่งข้อมูล อ่าเรียบร้อยแล้วเมื่อขึ้น หน้าอย่างนี้เรียบร้อยแล้วซึ่ง เอ่อถ้าเรา มากดดูที่สะสมแต้มเงินเนี่ย ปกติปกติโฆษณาของเราก็จะ มาปรากฏ ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ในภาคปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องใช้เวลารอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่า เว็บนี้ เจ้าของอยู่ที่แคนาดา host อะไรอยู่ที่แคนาดาหมดครับซึ่ง เวลาการทำงานจะไม่ตรงกับเมืองไทย เดี๋ยวถ้าแอดมินของเว็บเนี่ย เขามาเห็น ว่าเราสั่งโฆษณาเข้ามาแล้วก็จ่ายเงินแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาโฆษณานั้นมาแสดงตามนี้ ครับ ฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้ ครับ สวัสดีครับ